รถดีเซลรางคันนำนะครับ หนึ่งหนึ่งสามสี่ครับ รุ่น THN หนึ่งหนึ่งสองเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งนะครับ ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปยังสวนสนประดิพัทธ์นะครับ ขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟ สามเสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ